สวยหลังหอดโหมหันยังสิได้สวยหน้าหอดโหมว่ายังสิได้สวยคิง
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับมาทำบุญที่
คันบ่มีคิงน้ำเสียวหยังมาสวยเฮาบ่เตรียมกันไว้ไผสิหาแห่งแกงเฮา
โอ้ยลืมเปิดหน้ากล้อง
เตรียมน้ำไว้บัดเฮาย่างทางไปบัดหาเช้าแห้งพักดื่มกินก็ยังได้ อย่าสิอาศัยถอนอุตกรรมน้ำบ่เกิดต่อน้ำมวยนาดีให้ส่องบ่เห็นพ่อแม่เอ้ย
ญาติโยมนะครับนำภัตตาหารมา
ญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้เป็นวันธรรมสวนา
เตรียมไว้นะครับขึ้นพาถวายพระนะครับนี่ เด้อ
วันวันเทศพันธรรมแรมสิบสี่ค่ำเดือนสาม
ชื่ออะไรครับเนี่ย ผู้ใดท่าแป้งให้คือท่างามเด้อเหรอ
มื้อนี้เดือนสามดับ มื้ออื่นก็ขึ้นเดือนสี่
เป็นลมใส่กระด้งแป้งวะนี่เหรอ
อ่าขึ้นค่ำหนึ่งเดือนสี่เป็นบุญ
เด้อขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ใหญ่ วันที่สี่เดือนที่สี่บุญพระเวทเทศมหาชาติ
ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับญาติโยมที่มาเตรียมภัตตาหารนะครับนี่
บุญ
ถวายพระนะครับช่วงเช้าๆที่บ้านแสนสุขนะครับบุญเบิกบ้านนะครับ
ส่วนลานบุญคุ้มเข้าเหตุที่สอง
วันสุดท้ายและท้ายสุดนะครับนี่
เหตุที่สาม
ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ
บุญเดือนสามก็คือบุญเขาที่
นะครับอาหารจะอร่อยไม่อร่อยให้รู้ที่แม่ครัวนะครับถ้าแม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์
วัด บุญเขาที่ก็ได้ว่า ไม่ออกก็ออกแจกที่เขา
แสดงว่าอาหารอร่อยนะครับ ถ้าแม่ครัวผอมนี่แสดงว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะครับนี่
เอาบุญเขาที่ คือน้ำปุนหน้าเด้น้ำปุนหน้าเป็นต้นเขาต้นเงาของการบำเพ็ญบุญเขาที่
นะครับ อยากให้อร่อยมากให้ใส่เกลือมากๆนะครับ
ในสมัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หับถือใจยอดเขาเป็นสมบูรณ์
<laughs> จะได้เททิ้งนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย
พร้อมทั้งภิกษุทั้งหลาย
นะครับไม่อร่อยประการใดก็โทษผู้ใหญ่บ้านนี้นะครับเนี่ย
ในสมัยนั้น มีพระมหาเถระ
ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับนี่
รูปหนึ่งผู้ทรงคุณในทางศาสนาเอิ้นว่าพระพระพระมันละบุตร
นะครับถ่ายภาพมาสีจะคล้ายเต็นท์เลยนะครับนี่ นะครับ สีคล้ำคล้ำ
เพิ่นเป็น ลูกของกษัตริย์ได้แม่ตายทั้งกลม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมบ้านแสนสุขนะครับ
คือแม่ตายตอนตั้งท้อง
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาร่วมถวาย
ยังมีลูกอยู่ในท้องแต่ก่อนเขาบ่ได้ผ่าออก
ภัตตาหารนะครับแก่คณะสงฆ์และแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่
คนสมัยนี้คันมีท้อง ต้องผ่าออก
ขออนุญาตหมุนมาตรงนี้นะครับนี่
ทำจากปนกิจบ่ได้เผารวมกัน
ขออนุญาตเด้อผู้เฒ่าเด้อ
ในสมัยนั้นเพิ่นบ่ได้ผ่าท้องแก่ ไก่ขอดแต่ว่าผู้เป็นแม่ได้ถึงแก่กรรมโดยโลกปัจจุบันทันด่วน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
คนทั้งหลายก็ยกขึ้นสู่เชิงตะกอนเผาด้วยกองฟอน
บ้านหาดเพียงมาตอนไหนบ้านหาดเพียง
ด้วยความร้อนของเปลวไฟ
บ้านหาดเพียงมาตอนไหนนี่
เฮ็ดให้ท้องมันไข่ขึ้นไข่ขึ้นไข่ขึ้นเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้น
มาแต่ยี่สิบแปดพุ่นป๊าดมาแต่ก่อนพุ่นตัวนี้
แตกปุ๊เลย เด็กหน่อยในท้องนั้นฟงกระเด็นออกจากกองฟอน
งานปฏิรูปหรือมาเลย
มาตกอยู่ข้างกองฟืนด้านข้าง้ที่เขาเอาไว้ถ้าเติม
โอ เวลาพันแล้วก็มาเลย สาธุสาธุ
มาขังอยู่กองฟืนด้านข้างกองฟอนกองไฟ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมที่นำภัตตาหารมาถวายนะครับนี่
ห้องโอแม่
เด้อ
โอแม่อยู่เป็นลูกผู้ใส่ ซับเปลือมา ถีบศพมาเคลียร์เผาให้มันใหม่ก็เลยมาเห็นเด็กหน่อยนอนโอแม่
นะครับต่างคนก็ได้ภัตตาหารนะครับตามที่หามาได้นะครับนี่
โอแม่อยู่เป็นตาหักตาแพง
มีหนูน้อยนะครับนี่
ก็เลยนำกลับไป
ทาแป้งออกลอกมาเลยนะครับนี่
มอบให้แก่ ญาติญาติปู่ย่าตายายเพิ่นก็รับไว้ว่าเด็กคนนี้นะเป็นผู้มีบุญ
แม่สวัยมีฮิรินะครับนี่ ต้นเสียงนะครับ
แม่ตายตั้งแต่อยู่ในท้อง
ต้นเสียงแทนซอง
แต่ว่าบุคคลคนนี้เด็กหน่อยกุมารคนนี้นั้นบ่ตาย
<laughs> ซองทุกวันนะครับนี่ เด้อขอโทษขออภัยนะครับ
พอบุญรักษาเป็นผู้มีบุญมาเกิด
ถ่ายภาพญาติโยมนะครับ ที่มาทำบุญ
ก็เลยเลี้ยงไว้จนใหญ่เจ็ดขวบ จนใหญ่เจ็ดขวบ
ค่อนข้างจะเสียงเยอะเป็นพิเศษนะครับพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์
ก็เลยถามว่า แม่ข่อยไปซ้ายก็บ่เห็นแม่จักเทื่อ
อาควังโสนะครับกำลังประชาสัมพันธ์นะครับ
คนทั้งหลายก็ บอกให้ฟังว่าเจ้านั้นเป็นลูกของแม่
แม่อ๋อ ไม่ถ่ายภาพหน่อยมาเนี่ย
เกิดในตระกูลกษัตริย์
หนึ่งสองสาม
เป็นคนอาภัพแม่ตายตั้งแต่เจ้าอยู่ในท้อง
แต่มันอยู่ไกลเหลือเกินแล้วเนี่ย
คนทั้งหลายยกขึ้นสู่เชิงตะกอนเจ้านั้นฟุ้งออกมาจากกองฟอน